สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Princess Connect Rerun กันอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากคราวที่เราไปนะครับ เปิดตู้กาชา rerun ของเปโกลินปีใหม่กับเนเนกะปีใหม่ ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เรียกได้เลยครับว่าผมดวงโคตรดี อยู่ๆดวงเกมปิ้นคอนของผมมันก็มาจัดๆนะครับผม3 multi เท่านั้นแค่3 multi ผมก็ได้ทั้งเนเนกะปีใหม่แล้วก็เปโกลินปีใหม่มาแบบง่ายๆนะครับผมถึงเปโกลินปีใหม่ผมไม่ต้องการก็เถอะนะผมเพราะผมมีแล้วนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมในวันนี้ก็มีตู้กาชาตัวหนึ่งที่ผมจะมาเปิดกันนะครับผมก็ตัดสินใจอยู่แหละว่าจะเปิดดีไหมแบบแต่ทำใจอยู่แหละแบบเปิดดีไหมวะหรือไม่เปิดดีสุดท้ายก็ต้องมาเปิดนะครับผมเพราะว่า skill เนี่ยมันดีมากนะครับผมกับโนโซมิฤดูร้อนนะครับผมก็ทำไมผมถึงอยากเปิดมาดู skill กันดีกว่านะครับผม ulti ของเธอนะครับจะทำ damage critical เอ้ยไม่ใช่ดิจะเพิ่ม damage critical ให้เพื่อนทั้งหมด 16% ก็คือ ถ้าสมมุติเพื่อนตัวนั้นเนี่ยตีติด critical จะเพิ่ม damage ให้อีก 16% นะครับผมก็โคตรแรงเลย แล้วก็จะทำ damage กายภาพใส่ศัตรูตัวเดียว 86,000 หน่วยนะครับผมก็ เรียกว่าไงดีแรงแรงแหละแรงแหละ skill 2นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนทั้งหมด 2,400 หน่วยเพิ่มพลังป้องกันพันไม่ใช่พันสี่165แล้วก็เพิ่มพลังเวทป้องกันเวทอีก165เนี่ยดูดิ ulti buff ความแรงคีไอ้เพื่อน 16 เปอร์ skill ธรรมดาเพิ่มทั้งพลังโจมตีให้เพื่อนเพิ่มทั้งพลังป้องกันให้เพื่อนอีก oh my god ตัวนี้มันดีมากนะครับผม skill 3นะครับและยังสามารถฟื้นฟู TP ให้เพื่อนทุกคนอีกต่างหากก็คือทำให้หลอด ulti ของเพื่อนทุกคนเนี่ยได้ใช้เร็วขึ้นนะครับผม แม่งว้าวมากและไม่ใช่แค่เพิ่มหลอด ulti ให้เร็วขึ้นเว้ยยังเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้อีกโอ้โหโนโซมิซัมเมอร์นี่มันตัวละคร support สายกายภาพจัดๆเลยนี่หว่าแล้ว skill 4ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตัวเองนะครับผมก็เฉยๆอันนี้ แต่แบบทั้ง3 skill เนี่ยแม่ง buff เพื่อนทั้งนั้น น่าเอามากนะครับผมในวันนี้เราก็จะเปิดหากันนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะเสียไปสักเท่าไหร่เนาะแต่ผมอยากได้เว้ยไอ้คำว่าอยากได้นี่แม่งมาอีกแล้วแม่งภาพจำวันวานกูมาเลยแม่งแบบ อยากได้ตัวนี้ว่าอยากได้เปิดไปปุ๊บกูไม่ได้อยากได้ตัวนู้นน่ะเปิดไปปุ๊บกูก็ไม่ได้แม่งภาพจำในอดีตมันย้อนกลับมานะครับผมแต่ในเมื่อ คลิปเนเนกะปีใหม่ทำให้ผมดวงดีมาแล้วผมก็เชื่อว่าดวงของผมในเกมบินคอนเนี่ยมันก็ยังดีอยู่วันยังค่ำนะครับผม ก็ดูซิว่าอัตรา rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็น่าจะ 0.7% ป่ะใช่ไหม ตู้ที่ไม่ได้มีการเพิ่ม rate ตัวละครใช่ 0.7 เว้ยมาท่องไว้ในใจ 0.7 ไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากก็หวังว่าจะออกให้ง่ายนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยตั๋วกาชาฟรีเนาะไป ถ้าตั๋วฟรีแม่ง downloading ขึ้นเลยนี่คือกูอึ้งนะเว้ยแต่มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกนะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค งั้นเราก็ไปเรือเลยดีกว่านะครับผมกับการเปิด multi แรกเนาะผมไม่รู้นะครับว่าในคลิปนี้จะเสียเพชรสักเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้ออกเร็วแล้วกันนะ กับโนโซมิซัมเมอร์นะครับผม มา Let's go multi แรกก็จัด โอ้โห จะบอกว่าเกลือก็ไม่ได้ เพราะแม่งได้รุ้งและมันซ้ำและใครมันออกให้กูซ้ำเนี่ย ใครเอ่ย คุณคือใครครับ โอเค กับมิมิฮาโลวีนนะครับผม ไม่ได้ใช้อ่ะ จนกว่าจะมีร่าง6ดาว ผมจำได้ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมีร่าง6ดาวแล้วนะครับผม แล้วก็น่าจะเก่งมากๆด้วยนะ แต่แบบ อย่างตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อ่ะ คือไม่ได้หยิบมาใช้นั่นแหละนะกับมิมิฮาโลวีนนะ โอเค ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผม ลุย ยังไม่ออก และกูก็เกลืออีกแล้วนะครับ โอเค ภาพจำในวันวาน is coming back อย่า โอ้โห เงิน9ทอง1 Holy shit มันเอาแล้ว มันเอาแล้วปิ้นคอนมันมาแล้วมันแบบ มันมาแล้ว มันเล่นแล้ว มันปล่อยเกลือกูแล้ว <laughs> มันเอาอีกแล้วนะ แม่ง โอ้โห ภาพนี้เลยเนี่ยเมื่อก่อนกูเป็นอย่างนี้แหละ เปิดปุ๊บ9เงินทอง1โอ้โห โคตรเกลือ อะไรวะเนี่ยมาถึงที่3นะครับผม ยังไม่คิดจะออกให้โห เชี่ยแม่ง เมื่อกี้9ทองไม่ใช่แค่9ทองสิ9เงินโคตรหยาบ หยาบมาก ยากะโอ้โหแม่ง2ทอง8เงิน ไม่ต่างกันเลย โอ้ my god โอเค สงสัยดวงปิ้นคอนของผมคงหายไปแล้วแหละนะ แม่งดวงกูหายไปแล้ว กูคงหวังอะไรไม่ได้แล้วแหละตอนเนี้ยแม่งดวงกูไปแล้ว โอ้ย มันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเดนกาปีใหม่เพิ่งไปไม่กี่วันเองเฮ้ย โปรตีที่4นะครับผม ลุย โอ้โห โอ้โห ไม่คิดจะออกอะไรให้เลยเหรอ ซัมวันน่ะ ขอซัมวันได้ไหม โอ้โห8เงิน2ทอง เชียว เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ดิ เพชรผมมันจะไปอีกแล้วเนี่ย คือกูจะโดนการันตีอีกแล้วใช่ไหม ไม่เอานะ กูไม่อยากโดนการันตีนะเว้ย ขออย่างเดียวคือไม่เอาการันตีได้ไหม ตัวละครแม่งก็เก่ง แล้วทำไมกูถึงไม่ได้ ใช่ กูขอหน่อยจริงๆมาติดที่5แล้วนะ โนโซมิซัมเมอร์ มาหน่อย come on ยังไม่ออก โอ้โห แม่งออกมาแค่ลุงเดียวนะตอนนี้คือลุงเดียว5 multi และมันทอง2เงิน8โอ้ my god เฮ้ย ลุงกูอยู่ไหน ไม่ใช่แค่ลุงสิ ตัวหน้าตู้กูอยู่ไหน อะไรเนี่ย โอ้โห กูขอหน่อยได้โปรดล่ะจริงๆนะ มา multi ที่6อย่าเกลือได้โปรดล่ะ มันยังไม่มาและไม่มีลุง 0.7% มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากจริงๆ 0.7 แต่แบบมันไม่ออกแม่งเลย โอ้โหถ้าไม่ออกตั้งแต่ multi แรกเมื่อกี้ก็สวยไปแล้วนะเว้ยแบบได้มีฮาโลวีนมาแล้วผมมีแล้วไง โถ อะไรวะเนี่ย multi ที่7นะครับผม เราจะถึงครึ่งทางของการันตีแล้วนะไม่เอานะได้โปรด โนโซมิมันไม่ออกโอ้โหทุกครั้ง แม่งกดหนึ่งทีกูแบบ ไม่ไหวว่ะ ทำใจไม่มันเนี่ยมันแบบ8เงิน2ทองอ่ะ ผมขอพูดไว้เลยนะถ้าสมมุติผลึกเทพธิดามันเอาไปแลกตัวละครที่ผมยังไม่มีได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะคุ้มกว่านี้เว้ยแต่ผลึกเทพธิดามันเอาไปแลกได้แต่ตัวละครที่ผมมีไงแบบโอ๊ยตายเถอะ แม่งอ่ะไม่ไหวแล้วขออีกสักทีนึงแล้วกันถึงกูจะเขียนไปแล้วก็เถอะนะทีละซิงเกิลอ่ะไปทีละซิงเกิลเลยถึงผมจะรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วก็เถอะนะว่ามันจะเกลือแต่ก็ลองดูแล้วกัน ลองมาหลายรอบแล้วทีละซิงเกิลอย่างเงี้ยแต่แบบมันผมก็ไม่เคยเขียนสักทีนึง ก็อยากเห็นนะแบบหนึ่งทีกูได้อะอยากเห็นนะ ไอ้ภาพอย่างนั้นมันจะมีหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ยโอเคน่าจะหวังยากแล้วแหละแต่แบบออกทองเยอะนะ ทองมาให้เยอะนะครับผม ทำไมเปิดทีละซิงเกิลมันออกทองให้กูเต็มเลยวะแล้วเปิด multi หนึ่งนี่คือแบบทองแทบไม่ออกโอ้โห แม่งมัน อย่างงี้ 0.7% มันไม่ได้ยากอะไรเลยมันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยากออกให้หน่อย กูไม่อยากโดนการันตี โอเคก็อย่างที่พูดไปนะครับทีละซิงเกิลมันหวังยาก ไอ้เทคนิคนี้ไม่เคยได้ผลตลอดไม่เคยได้ผลอ่ะ โอเคพอเลิกทีละซิงเกิลพอแล้ว แม่งเฮ้ย โถ ต่อไปเป็น multi ที่8นะครับผมก็ไป โอเค แม่งเงย อะไรเนี่ยโอ้ย โอเคสงสัยในคลิปนั้นแม่งผมดวงดีจริงๆแหละแต่มาวันนี้คือไม่มีอะไรดีเลยอ่ะแม่งมีแต่เกลือยับยับนะเนี่ย โอเคต่อไปเป็น roll ที่100ก็มาถึงแล้วนะครับครึ่งทางของการันตี กูไม่อยากโดนการันตีมึงรู้ไหมขอร้องขอให้หน่อย เพื่อทีมกายภาพอะตอนเนี้ยคือ เรียกได้เลยนะครับว่าคือตอน AD ผมเนี่ยมันแย่งตัวละครใช้กันอยู่เว้ยทั้งซันเลนซัมเมอร์แบบทีมมันแย่งใช้ซันเลนซัมเมอร์กันบ่อยมากแล้วก็โคกปรินเซสเนี่ยคือสองตัวละครตัวเนี้ยแม่งอยากมันไปได้ทุกทีมแล้วมันโดนแย่งกันใช้อ่ะถ้ามีโนโซมิซัมเมอร์มาผมก็จะได้เอาไปใช้ทีมกายภาพได้สบายๆไงมันจะไม่ต้องแยกกันนะครับผม ขอร้องออกให้หน่อยเพราะว่าแม่งจะเป็นจริงเว้ยตัว support พวกนี้เนี่ยแม่งตัว support ในเกมนี้นะแม่งน้อยมากจริงๆแบบไอ้พวกตัวแทงตัวทำ damage แม่งเยอะกว่าเยอะเลยนะครับผม ขอร้องนะตัวโนโซมิซัมเมอร์ออกให้หน่อยปกติที่ roll ที่100แล้วนะไป ไม่ออกโอเค ไม่ออก แล้วลุงวันนี้นะครับวันนี้ลุงออกแค่ตัวเดียวนะเปิดไป10 multi ออกลุงให้กู1ใบถ้วน ครับโอเค ไม่มีอะไรจะพูดเลยเนี่ยอะไรวะ เชี่ยอัตรา1ต่อ 100เหรอไม่เอาดิ1ลุงต่อ100โลไม่ใช่กูไม่ใช่เลยนะ ปินคอนไม่เอาอย่างนี้อย่าเล่นตัวกูขอร้องละ ได้โปรด multi ที่ roll ที่110นะครับผมต่อไป โนโซมิ มันไม่คิดจะออกให้จริงๆเหรอแล้วลุงอ่ะ ไม่มีลุงอีก ลุงกูอยู่ไหน ไอ้นี่ผมติดบั๊กปะเนี่ย แม่งไอพอจะดวงดีแม่งก็ดีเกินพอแม่งจะดวงแย่แม่งก็แย่ถึงที่สุดเลยเหรอถามจริง แม่งเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงแบบขึ้นสุดลงสุดอะกราฟอย่างงี้กูไม่ต้องการนะเว้ย โลที่120นะครับผม โอ้โห กูจะได้ก่อนการันตีไหม แล้วมันก็ออกแค่2ทอง8เงินเนี่ยออกไม่กี่รอบแล้ว2ทอง8เงินน่ะแล้วลุงกูอยู่ไหน ใครเอาลุงกูไปซ่อนเอาออกมา สักตัวเหอะจริงๆ3ดาวอ่ะกูอยู่ไหนวะ เอามันออกมาทีได้โปรดหรือผมต้องเปลี่ยนวอลเปเปอร์วะ ถ้าเปลี่ยนเป็นโนโซมิมันอาจจะให้ดวงผมเพิ่มก็ได้นะอ่ะลองดู
今年も私
ไม่รู้นะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
あなた
แม่งเอ้ย ท้อว่ะ
そのままが。
แม่งเปิดทีไรกูท้อทุกทีเลยเกมเนี่ย ไอ้กะไอตอนที่มันจะให้มันก็ให้เยอะนะแต่แบบพอที่ตอนที่แม่งจะไม่ให้กูมันก็ไม่ให้เลยอ่ะ เกมมันโกรธอะไรผมมาปะวะแม่งผมไปทำอะไรให้เกมนี้ปะเนี่ยผมก็เล่นอยู่ทุกวันฟาร์มทุกวันนะเว้ยเพชรแม่งก็หายากนะเว้ยกว่าจะเอาแบบเก็บมาการันตีมาเปิดหาเนี่ย แล้วอยู่ไหนนะโนโซมิ Where is โนโซมิอยู่ไหน เปโกะนี่ไงโนโซมิมีทั้งคริสต์มาสเอา6ดาวอาร์ต6ดาวมา แล้วก็ปรับอ่ะ ขอร้องโนโซมิทำขนาดนี้ให้แล้ว
みんなの応援が
เนี่ยเปลี่ยนวอลเปเปอร์ให้แล้วนะขอร้องออกให้หน่อย
きっとアイドルを目指す私の力になるんだ。
ได้โปรดล่ะมันต้องมาแล้วบอกว่าจังหวะนี้
だから。
roll ที่130นะครับผม ไม่ สูตรเปลี่ยนวอลเปเปอร์ก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย
素敵な仲間が増えますよ。
กูไม่น่าหวังอะ หวังอะไรไม่ได้อะจริงๆ โอ้โหแล้วพอเปลี่ยนทีมึงให้กูลุงกูทีแล้วลุงที่ออกไม่ก็ซ้ำไงมึงจะโอ้ย130 โล2ลุง และเป็นลินและลินผมมีแล้ว เกมทำไมทำอย่างนี้กับผมทุกทีเลยอ่ะ แม่งให้เกลือกูตลอดเลยอ่ะ แม่งไม่มันไม่แฟร์เลยนะรู้เปล่า โลที่140นะครับผม มาหน่อยได้โปรด โอ้โห กูมีแววโดนการันตีสูงมากกูบอกเลยนะ
素敵な仲間が増えますよ。
การันตีแม่งมีโอกาสโดนสูงมากๆแล้วนะตอนนี้เนี่ยจะถึงแล้วนะเว้ยและแบบ9เงิน1ทองโอ้โหเลทกาชา กูจะร้อง โนโซมิไม่คิดจะออกให้จริงๆเหรอ โอ้โห 0.7 มันไม่ได้ยากนะเว้ย โลที่150นะ มาแล้ว โอ้โหมันก็เหมือนกับกูโดนการันตีเลยไม่ใช่หรือไงฟ้าผ่านไป3-4ทางของการันตีเนี่ย โอ้โห
おめでとうございます。
เฮียโดนยังเจ็บ150โล ถ้ามันหลุดเลทอ่ะโอ้โหแล้วหลุดเลทอีกนี่ไม่มีคำจะพูดแล้วนะ โอ้โหโคตรเจ็บคลิปนี้กูเจ็บมากแม่งเลย โอ้โหประมาณเท่าไหร่วะ20,000เท่าไหร่วะ23,500เพชรเหรอ โก้ โอ้ยรุนแรงไอ้เหี้ย
私、頑張ります。
โอ้ my god มึงจะให้กูโดนการันตีจริงๆใช่ไหม ว้าย หลุดเลนอีกแล้ว <sighs> โลที่160นะ แม่ง ทำไมมึงหลุดเลทให้กูทุกทีเลยวันเนี้ย
が増えますよ。
อ๋อ สองทอง โอ้กูเครียดเลยเนี่ยไม่ไหวละ โอ้โห ผมไปทำอะไรให้วะเกมกูไปทำอะไรให้ ก็ถามทีเนี่ยกูทำอะไรผิด กูทำอะไรผิดกูถึงโดนการันตีอีกแล้ว กูทำอะไรผิด ทำไม เรื่องเลวร้ายอย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นกับผมทุกทีกับเกมนี้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
増えますよ。
เกมอื่นมันยังไม่หนักขนาดนี้เลยนะเว้ยเป็นแค่เกมนี้เกมเดียวด้วยนะเกมอื่นมันยังไม่หนักขนาดนี้นะเว้ย โอ้ แม่งหมดอารมณ์เลย ถ้ากูได้ก่อนการันตีแค่โมติเดียวกูโกรธกูบอกก่อนเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้ากูได้ก่อนการันตีในภายในโมติเดียวกูโกรธมาก โอ้โห คือโอ้โหแล้วซ้ำแล้วใครเนี่ยใครมันออกให้กูซ้ำอีกใครมันซ้ำ โหแล้วแม่งออกตัวสุดท้ายตลอด ใครเนี่ย โอ้โหตัวอย่างเก่าอันนะมี6ดาวเมื่อไหร่ค่อยเก่งอ่ะตอนนั้น6ดาวมีปุ๊บเก่งเลยตอนนี้แม่งกากนะครับ โอ้ยโลที่190โอเคการันตีจบนะ แม่งเอ้ยกูโดนการันตีอีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย สองทองไอ้เหี้ยแม่ง ชีวิตหนอชีวิต กูเจอแต่อะไรเนี่ยชีวิตนี้เจอแต่เกลือเหรอ ทำไมเส้นทางการทำช่องกาชามันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยแม่งเอ้ย อ่ะก็การันตีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดโมตินี้เสร็จปุ๊บก็ไปรับโนโซมิซัมเมอร์กันนะครับ เฮ้ยให้ตายสิมันอย่างงี้สิวะ การันตีมันได้ทุกรอบอย่างงี้แม่งก็เกินไปนะบางทีอะ ไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนเลยแม่งจะโดนการันตีอยู่แล้วแล้วแม่งออกตัวใหม่มาแล้วแม่งตัวละครหลุดเลท อ๋อหมดคำจะพูด ทำไมตัวหลุดเลทพวกนี้ไม่ออกมาในตู้ที่แบบไม่ใช่ตัว limit ได้ไหมแบบบางทีอ่ะ ออกมาตู้ที่ไม่ใช่ตัวละคร limit ก็ได้อ่ะ รับเลยนะครับกับโนโซมิซัมเมอร์นะ มันได้อย่างงี้ดิวะเกม
水着のアイドルと二人っきりだよ。
เชี่ย น่ารักมาก art แม่งน่ารักมาก
だね。
oh my god ชุดแม่งก็ใช่อ่ะชุดอย่างได้ art น่ารักทุกอย่างแม่ง perfect มากเลยอ่ะ แต่แบบโอ้โหค่าตัวแพงมาก30,000เพชรกู30,000เพชรกูเก็บมา 2-3 เดือนกว่าจะได้ขนาดนั้นแม่งขายไปในพริบตาโอ้ยตายห่า เพชรแม่งก็เก็บยากชิบหาย กว่าจะได้เก็บได้ขนาดนั้นแม่งลำบากมากเลยนะเว้ยรู้เปล่า โอ้ยท้อกูทรมาน <laughs> ทำไมต้องเป็นกูทุกทีเลยวะเนี่ย อ่ะอัพสุดเลยนะครับผม เนี่ยใช้ mana ให้หน่อยแล้วกัน mana ผมมีเกินอ่ะมีตั้ง9,900 ล้านเนี่ยแม่งใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดสักทีหนึ่ง น้ำยา EXP ก็ไม่ต่างกันกูมีเต็มเลยเนี่ยอ่ะอัพไปเลยนะครับผมแรง20เดี๋ยวเอาไปได้ใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวแบบ raid boss คราวหน้ามาผมก็จะเอาไปใช้นะครับผมกับโนโซมิซัมเมอร์ตัวนี้นะ ให้ตายเถอะเกมทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูอีกแล้ว รู้ไหมว่าทุกครั้งที่มึงทำอย่างนี้กับกูกูทรมานมากเลยอะแบบเปิดมาปุ๊บเรา loading แล้วไงอะกูหลุด rate ไงโถ่เอ้ย อ่ะแล้วดูหน่อยหลุด rate ผมเหลือใครอ่ะเหลือใครบ้างเนี่ยหลังจากเนี้ย บอกไว้ก่อนเลยนะตัวละครหลุด rate ที่ผมพอให้อภัยได้อะก็มีแค่นี่ ชิซุรุซัมเมอร์หลุด rate ยังพอให้อภัยได้นะครับตัวละครตัวอื่นที่พอให้อภัยได้ก็จะเป็นตัวแบบนานากาซัมเมอร์ตัวนี้ด้วยนะครับแบบอาคาริร่าง นางฟ้ามั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็เลียเลฮาโลวีนก็โอเคได้แหละเนี่ยให้สี่ตัวเนี้ยถ้าจะหลุด rate คือให้แค่สี่ตัวนี้นะครับผมตัวอื่นไม่ต้องออกนะเนี่ยผมก็ยังมีโอกาสหลุด rate ตั้ง9ตัวละครที่แบบผมยังไม่มีไงแต่แบบกูไม่ต้องการ เฮ้ยตายเถอะเกมกูโดนอีกแล้วแม่งโดนเล่นตลอดอ่ะ
特定の条件を達成すると
เฮ้ยตายเถอะ
報酬がもらえますよ。
เศร้า
頑張りましょう。
ชีวิตแม่งเศร้านะครับ ไม่เคยมีอะไรดีๆเลยกับเกมนี้
アイドルは恋愛禁止だけど。
ตายเถอะ เนี่ยโอ้โหแล้วในกล่องของขวัญกูยังมีมานาเหลือเป็นร้อยล้านใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดจริงๆนะ
アイドルになるんだ。
อ่ะ
勇気を出すのがスパークだよ。
เปลี่ยนเลยแล้วกันไหนๆก็ได้มาแล้ว
海も空も綺麗だけど、
ให้มันได้อย่างนี้สิครับเกม
のぞみの方がもっと綺麗だよ。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็หวังว่าตู้หน้าเนี่ยจะไม่เกิดอย่างนี้นะครับผมผมไม่รู้นะครับว่าตู้หน้าจะเป็นตู้ตัวละครอะไรแต่ผมก็อาจจะมาเปิดกาชาเป็นคอนอีกทีนึงก็คือตู้
的なこと言ってもいいんだよ。なあ。
Princess Fest ตู้หน้าเลยไม่ก็ตู้ปีใหม่เออว่ะใช่ตู้ปีใหม่นี่ว่ะไอเชี่ยเดือนหน้า oh my god เดือนหน้าแล้วนี่ว่ะตู้ปีใหม่โอ้ยเชี่ยได้กูเสียไป oh my oh shit กูลืมไอเชี่ยเดือนหน้าแม่งปีใหม่แล้วแล้วแม่งตู้แม่งต้องมาแน่เลย แต่แบบตู้ปีใหม่ผมเชี่ยเป็นตัวใหม่ด้วยนะนี่ว่าโอ้โอ้ยโอ้พัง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 แล้วกูจบแล้ว โอ้ย ก็เดี๋ยวให้ตัวผมในอนาคตเป็นคนเปิดแล้วกันตอนตัวผมตอนนี้ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ